ตอบคำถามนี้นะครับ ว่าทำไมทุกองค์กรต้องมีพิธีกร ทำไมต้องมีพิธีกร พิธีกรมีบทบาทสำคัญในทุกองค์กร เพราะเป็นบุคคลที่ทำหน้าที่ในการสื่อสาร และสร้างบรรยากาศให้กับงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประชุม สัมมนา งานเลี้ยง หรือกิจกรรมภายในองค์กร หน้าที่ของพิธีกรไม่ใช่เพียงแค่การพูด แต่ยังรวมถึงการจัดการลำดับงาน การสร้างความต่อเนื่อง และการดึงดูดความสนใจของผู้ร่วมงาน ซึ่งมีความจำเป็นในทุกองค์กรอย่างมาก ด้วยเหตุผลดังนี้ หนึ่ง สร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร พิธีกรที่มีทักษะจะช่วยสะท้อนภาพลักษณ์ที่ดี และมีความเป็นมืออาชีพขององค์กร เพราะเขาคือผู้ติดต่อสื่อสารกับผู้เข้าร่วมงานโดยตรง การใช้คำพูด บุคลิกภาพ และการนำเสนองานที่ดี จะช่วยสร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมงาน และสร้างความเชื่อมั่นในองค์กรได้ สอง จัดการลำดับงานอย่างเป็นระเบียบ พิธีกรจะช่วยควบคุมลำดับการจัดกิจกรรม หรือพิธีการให้อยู่ในกรอบเวลา และแผนที่กำหนด ช่วยลดความสับสน และทำให้งานดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการจัดงานให้ประสบความสำเร็จ สาม สร้างบรรยากาศและกระตุ้นให้ผู้เข้าร่วมมีส่วนร่วม พิธีกรที่มีทักษะจะสามารถสร้างบรรยากาศที่น่าสนใจ และดึงดูดให้ผู้เข้าร่วมมีส่วนร่วมได้เป็นอย่างดี การมีบรรยากาศที่ดีและผู้เข้าร่วมมีความกระตือรือร้น จะช่วยเพิ่มความสำเร็จของงาน และสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้ร่วมงาน สี่ สื่อสารข้อความสำคัญและเป้าหมายของงาน พิธีกรทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการถ่ายทอดข้อมูลที่สำคัญ ข้อความจากผู้บริหาร วัตถุประสงค์ของงาน หรือการเน้นย้ำเรื่องสำคัญให้ผู้เข้าร่วมงาน เข้าใจได้อย่างชัดเจน การสื่อสารที่ดีจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจ และความเป็นหนึ่งเดียวของผู้เข้าร่วมงานกับองค์กร ห้า รับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้า และแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที ในบางครั้งอาจเกิดปัญหาหรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นระหว่างงาน พิธีกรที่มีทักษะจะสามารถรับมือได้อย่างมืออาชีพ แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดี ช่วยให้งานดำเนินการต่อไปโดยไม่สะดุด และช่วยลดความกังวลของทั้งผู้จัดงานและผู้ร่วมงาน สรุปแล้วก็คือ พิธีกรเป็นส่วนสำคัญที่ทุกองค์กรขาดไม่ได้ เพราะเขาจะช่วยสร้างความประทับใจ จัดลำดับงาน สื่อสารเป้าหมาย และรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นองค์ประกอบที่ทำให้งานขององค์กรนั้นประสบความสำเร็จ ดังนั้น พิธีกรจึงมีบทบาทที่สำคัญและขาดไม่ได้สำหรับทุกองค์กร หนึ่งบดินทร์ อินสปาย
หนึ่งสองสามเย้